ชม ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายมาให้กำลังใจน้องนุ่ง <laughs> อายุป สี่พะนะ <laughs> อยู่ป สี่โอ้ยป สี่ก็เข้ามาเบิ่ง <laughs> เข้ามาเบิ่งยาย อั่น สวัสดีอั่น ป้าเดือนขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อยาย ว่าหันไปเบิ่งคุณดามาก็เลยเอามาอั่นพอคุณดาลงก็เลยมาขึ้น ไปเฮ็ดเวียกมาแดดแดดเมื่อยเมื่อย <laughs> แดดคักแดดแน่หลายแดดมันถูกฝาผนังอะมันเลยเฮ็ดให้หน้าเราเหลือง ให้หน้าเราเหลืองเลยบัดนี้ ฟังทางพี้หน้าธรรมดาฟังทางพี้หน้าเหลือง อืม อืม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ผมอยู่ป สี่พะนะ <laughs> สงสัยลุงมิตรเลาซื้อมาใหม่ขาตั้งกล้องนี่โอ้คือดีแท้สุดยอดเลย อันอัน เคยทำงานไหมครับ เคย อยู่ที่ น่าสนุกไหมครับอ๋อ โอ๊ยเป็นแม่บ้านเขาก็บ่สนุกแหล้วเนาะทำงานลำบากคือหยังนี่แหมเนาะทำงานลำบาก บ่ได้อันนั้นแหล้วเป็นแม่บ้านเขา คือเราเฮ็ดงานอยู่บ้านเราล่ะห่าเมื่อยก็เมื่อยห่านั่นก็นั่นอั่นสนุกมันบ่สนุกดอกลูกหลาย บ่สนุกดอก นอกจากเราสนุกอยู่ในใจเราเอง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> อืม พี่ของผมอยู่ ป. สี่ โอ้ ติ โอ๊ย อยู่ ป. สี่ ก็เฮ็ดโซเชียลเป็นเนาะลูกหล้าเอ๊ย คือเก่งคักแท้ รู้จักเข้าโซเชียลนำ สุดยอด สุดยอด โอ๊ย หัวอัจฉริยะ โตขึ้นเป็นเจ้าเป็นนายคนเด้อลูกหล้าเอ๊ย คือหัวดีแท้ เบิ่งแหน่ยาย ป. สี่ หนึ่งก็ อั่น อั่น ป. หนึ่ง ป. สอง ป. สาม ป. สี่ ก็มาเฮ็ดโซเชียลเป็นสมัยคุมื้อ ซะมาเก่งคักแท้ หัวดีคักเนาะลูกหล้าเอ๊ย หัวดีคัก ตั้งใจเรียนหนังสือเด้อ ได้เป็นเจ้าเป็นนายคน เก่งคัก เก่งคัก สุดยอดเลย สุดยอดปลาทูไทยเลยพี่น้องเอ๊ย เก่งคัก ทำงานทำการ เฮ็ดโซเชียลก็เป็นหั้นหนิ โอ๊ย สุดยอด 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 โซเชียลโซหยังก็เป็น ว่างหั้นไปเบิ่งคุณดาคนหลายหลาย ผิวพรรณวรรณะเลาดีคือหยัง เทิงเลาผู้งาม บ่มีหม้องติหม้องนั้นเลย คนหยังว่าผิวดีให้ อืม ชอบกินอะไรมากที่สุดเหรอครับ อ๋อ ชอบกินอะไรมากที่สุดเหรอครับ ชอบ <laughs> ป้าเดือนชอบกินข้าวกับบักแตงโม กินบักแตงโม กินกล้วยไปจั่งซั้นล่ะ กินสับปะรดแซ่บแซ่บหวานหวานกับข้าว มักจั่งซั้นล่ะ <laughs> ลูกหล้ามักกินอิหยังซั้นลูกหล้า